ดูผลงานอันนี้ของชนิด ชนิดไม่ขาดเลยนะพวงมโหตรของชนิด แล้วคือถ้าเกิดว่าปกติแล้วเขาจะใช้กระดาษห่อท็อฟฟี่เคยเห็นไหมคะท็อฟฟี่เป็นเหมือนแตงโม
หาด้วย
เป็นใสๆบางๆนะคะ แล้วเวลาลมพัดก็จะปลิวไปปลิวมานะ
อันนี้ว่า
เผอิญว่ามันขาดไม่เป็นไรค่ะกระดาษทุกชิ้นมีคุณค่านักเรียนขาดขนาดไหนนักเรียนเดี๋ยวเรียนทิ้งไปอะไรที่ยังใช้ได้ทำต่อผลไม้ทำดีๆไม่เอา
ผมไม่ได้เล่น
นั่งดีๆ
เวลามันจับ
ทุกคนถือพวงมโหตรของตัวเองไว้ครูจะได้รู้ว่าหนูทำเป็นหรือเปล่า
กูถือแล้ว
อ๋อแล้วก็เขียนเปิดสมุดศิลปะเขียนคำว่าเขียนวันที่ก่อนแล้วเขียนคำว่าทำพวงมโหตร
ศิลปะมาแต่หนูเอาสมุดในแมว
ได้ค่ะ ได้ค่ะเขียนใส่สมุดด้วยแล้วใครวันนี้ใครสอนบุญยฤทธิ์คะ บุญยฤทธิ์ใครสอนหนู บุญยฤทธิ์ใครสอน
ผมไม่
ยังนะกำลังดูผลงาน
เดี๋ยวนะนี้ผมมาติ้งหนูขาด
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ขาด
ครับเขาบอกตังให้ดูบอกอันนี้
อยากให้อะไรของนาย
แหมเริงล่าใหญ่เลยเริงล่าใหญ่
ล็อกด้วยไหนกุญแจล็อก
เก็บนะคะทิ้งขยะให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวคอยดูของเดี๋ยวคอยดูผลงานของสุวิมลนะเพราะว่าสุวิมลเขาตัดเป็นแบบฟันปลา หนูค่อยๆดึงนะคะใจเย็นๆทำงานใจเย็นๆมีสมาธินะมีสมาธิ มีสติในการทำงาน มันบอบบางเดี๋ยวมันขาด
ครับตะข่ายครับ
เดี๋ยวคอยดูของสุวิมลนะว่าเขาทำอย่าเขย่าอย่างนั้นจะหนูแกะไม่ออกหนูต้องวางกับพื้นค่ะ
แม่ทำอยาก
หนูต้องวางกับพื้นเหมือนกับมานิดแล้วข้างหลังเล่นอะไรกันคะจะเล่นงิ้วกันเหรอคะ